นิยายเสียง เรื่อง หงส์สีชาด ภาคหนึ่ง เล่มหนึ่ง บทที่สาม มีคนไม่น้อยกำลังรอชมฉากการปรากฏตัวของซื่อเซียง คราวนั้นเด็กน้อยไม่ประสีประสาติดตามพี่ใหญ่ที่เคารพเข้างานโดยการวิ่งตามชายกระโปรงสีแดงของซื่อเยี่ยน ดูราวกับเด็กสาวชาวบ้านที่วิ่งเล่นไม่รู้ความ ยังความโกรธาแก่จักรพรรดิ พริบตาองค์หญิงห้าก็กลายเป็นตัวตลกของผู้คน นั่นคือกำเนิดของข่าวลือคนไร้ประโยชน์ขององค์หญิงห้า ยามนี้ซื่อเยี่ยนยังคงเดินตัวตรงอยู่ตรงหน้า ท่าทางงกเงินไม่งดงาม แต่นับว่าดีกว่าเด็กในวัยเดียวกันมากแล้ว สายตาของผู้คนมากมายที่จับจ้องมาไม่ทำให้นางประหม่า ทั้งยังส่งเสริมให้เด็กสาวยิ่งยกคอระหงขึ้นสูง ด้วยทราบว่าตนเป็นที่หนึ่ง จะมีผู้ใดกล้ากล่าวว่าองค์หญิงใหญ่ไม่งามเล่า ยิ่งเมื่อเทียบกับองค์หญิงผู้ไร้คนเหลียวแลซึ่งกำลังก้าวเข้ามาด้วยแล้ว ดวงหน้าซึ่งแต่งแต้มสีสันเพียงเล็กน้อยของซื่อเซียงสงบ ราวกับที่แห่งนี้เป็นเวทีของนาง เด็กหญิงไม่นำพาสายตานับร้อยที่กำลังจับจ้อง นางประคองมือเดินอย่างช้าๆ ค่อยๆ ก้าวย่างลงไปบนอิฐที่ยังมีน้ำแข็งเกาะประปราย แม้อาภรณ์จะไม่ได้งดงามควรเมือง แต่เมื่อมาอยู่บนร่างของเด็กหญิงแล้ว กลับดูเรียบง่ายและหลอมรวมกันเป็นหนึ่ง เหมันยามนี้ขับกล่อมบทเพลงบรรเลง ราวกับเกิดมาเพื่อโน้มแนบแทบเท้านาง ทุกสายตาพลันถูกซื่อเซียงสะกดเอาไว้ สีแดงฉูดฉาดเมื่อครู่ยังดูขัดตา เมื่อได้พิศร่างสีขาวที่ดูบอบบาง จนราวกับจะกลืนไปกับภูเขาหิมะที่ทอดเงาอยู่เบื้องหลัง เซียนผู้หลุดพ้นเป็นเช่นไร จะเป็นดังองค์หญิงห้าผู้นี้หรือไม่ ถวายพระพรฝ่าบาท ผู้คนพลันถูกปลุกจากภวังค์เมื่อเสียงใสของเด็กน้อยเอื้อนเอ่ย ซื่อเซียงในยามนี้ถูกซื่อเยี่ยนทิ้งขว้างไว้กลางลานกว้างอย่างจงใจ ส่วนตัวองค์หญิงใหญ่กลับหลบไปอยู่เบื้องหลังแท่นประทับของพระชายาซ่ง เพื่อรอเวลาจะแจ้งข่าวแก่มารดาตน หางตาของเด็กหญิงมองตามร่างสีแดงซึ่งพยายามซ่อนใต้เงากิ่งเหมยไร้ดอกใบ วูบไหวไปมาคล้ายเงาของภูตผีในนิทาน ซึ่งชาวบ้านนิยมกัน พี่สาวของนางคงไม่ทราบเลยว่า ยิ่งหลบซ่อนก็ยิ่งเปิดเผยความผิดแผกมากขึ้นเท่านั้น เซียงเอ๋อร์คารวะเสด็จแม่รอง พระชายาซ่ง ซ่งจี ไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดมือของนางจึงสั่นเมื่อสบเข้ากับดวงตาของลูกเลี้ยงที่มีวัยเพียงแปดปี นางปลอบใจว่าอาจคิดไปเอง เมื่อกะพริบตาอีกที ความรู้สึกดังกล่าวเลือนลางจากไป จากนั้นจึงขยับตัวเมื่อบ่าวกระซิบบอกว่าบุตรสาวต้องการพบ ซื่อเซียงไม่ได้ไยดีซ่งจีนัก นางทราบว่าซื่อเยี่ยนจะต้องขอความช่วยเหลือจากมารดา พี่สาวนางทำสิ่งใดได้มากกว่านี้เล่า ในเมื่อรู้สึกว่าตัวเองพ่ายแพ้แก่นาง ย่อมต้องหาทางแก้ แล้วทางแก้นั้นจะเป็นสิ่งใด ถ้ามิใช่ให้มารดาออกหน้า พี่ใหญ่หนอพี่ใหญ่ ท่านในเวลานั้นตื้นเขินเพียงนี้ เหตุใดข้าจึงเพิ่งรู้สึกกัน ไม่ต้องมากพิธี เจ้าไปนั่งเถิด ขอบพระทัยเพคะเสด็จพ่อ จักรพรรดิไม่ทราบว่าตนควรจะวางเด็กน้อยตรงหน้าไว้ที่ใดดี ใบหน้าของนางชวนให้นึกถึงมารดานางในวัยเด็ก สดใส แย้มบานราวบุปผาแรกฤดูใบไม้ผลิ ทว่าบุตรีผู้นี้กลับเยือกเย็นดังเหมันต์ ดวงตาคู่นั้นไม่ได้มองพระองค์ซึ่งเป็นบิดาด้วยซ้ำ ซื่อเซียงดูสับสนเมื่อเงยมองมา ตัวพระองค์ที่สะท้อนอยู่ภายในก็ไม่ต่างกัน ศีรษะของซื่อเยี่ยนที่ผลุบไปมาเบื้องหลังพระชายาซ่ง ทำให้ซื่อเซียงคลี่ยิ้มอ่อน นางทราบว่าพี่สาวกำลังรอเวลาปรากฏตัวอยู่ องค์หญิงใหญ่คงร้อนใจเต็มทีที่เด็กหญิงยังไม่ยอมกล่าวออกเพื่อฟ้องร้องในเรื่องอยุติธรรมเมื่อครู่ แต่รอก่อน ซื่อเซียงไม่รีบ รอให้เสด็จพ่อครุ่นคิดในตัวนางให้มากกว่านี้ก่อน ถึงตอนนั้นนางค่อยพลิกฉากจบของละครบทนี้ก็ไม่สาย ที่นั่งของโหและราชนิกูลอยู่คนละฝั่ง ยามซางหยางเจี่ยนั่งลงข้างสหายสนิท องค์หญิงทั้งสองก็ประจำตำแหน่งแล้ว บัลลังก์สูงสุดเป็นของเซี่ยหวาง ซ้ายมือของพระองค์คือพระชายาสกุลซ่ง ซ้ายไปอีกยังมีพระชายาสกุลจื่อและพระชายาสกุลถุ ฝั่งขวาของเซี่ยหวาง เดิมทีควรเป็นตำแหน่งองค์ชายรองซื่อฉิน ทว่ายามนี้เป็นองค์ชายสามซื่อเจี๋ยที่นั่งอยู่ ถัดไปอีกนิด แต่ก่อนมักเป็นที่นั่งขององค์หญิงใหญ่ซื่อเยี่ยน แต่เวลานี้มีซื่อเซียงแทนที่ เด็กน้อยดูไม่ขัดเขินแม้ถูกขนาบด้วยพี่ชายพี่สาวคนละแม่ ข้างกายซื่อเซียงยังเป็นซื่อเยี่ยนที่ยิ้มหวานราวเทพธิดา จากนั้นจึงเป็นองค์หญิงสี่ซื่อหง ส่วนบุตรธิดาคนอื่นยังเล็กนักจึงไม่สามารถร่วมงานได้ ความจริงตำแหน่งของซื่อเซียงควรอยู่ติดกับเซี่ยหวางเสียด้วยซ้ำ แต่นางนึกอยากจะกั้นขวางความรักของสองพี่น้องที่ชอบใส่หน้ากากแสนดีคู่นี้ เอาเลย นางเขียนบทละครไว้หลายปีแล้ว มาดูกันว่าคราวนี้ผู้ใดจะปราชัย เซียงเอ๋อ เหตุใดเจ้าจึงไปนั่งไกลเพียงนั้นเล่า พ่อลูกไม่ได้สนทนากันนาน เจ้าก็ไม่ต้องการจะนั่งใกล้พ่อแล้วหรือ บิดาบังเกิดเกล้าเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้คนยังแสนดีดังครั้งก่อน อดีตนางน้อยใจพระองค์จนไปนั่งเสียท้ายสุด ด้วยเชื่อตามซื่อเยี่ยนกล่าวว่าเป็นตำแหน่งของตน แต่คราวนี้ซื่อเซียงไม่รอให้อีกฝ่ายบอก นางเดินดุ่มๆตรงมายังพี่ชายคนรอง แล้วแสร้งล้มลงบนตักซื่อเจี๋ย จากนั้นจึงเอ่ยขออภัยอยู่สักพัก ซื่อเยี่ยนที่ถูกนางแย่งเบาะนั่งต่อหน้าจึงได้แต่แล่นมาจากเบื้องหลัง แล้วรีบสั่งให้พี่น้องคนอื่นขยับเบาะออกไป ด้วยเกรงว่าหากรีรอตนจะถูกผลักให้ไปอยู่หลังท้าย ซื่อเซียงเล่นละครใหญ่โตเสียใกล้พระบิดาเพียงนี้ ซื่อเยี่ยนจะกล้ากล่าววาจาก็ให้รู้ไป กราบทูลเสด็จพ่อ มิใช่เซียงเอ๋อไม่อยากนั่งใกล้เสด็จพ่อเพคะ แต่เมื่อครู่ที่หน้าประตูเกิดเรื่องเล็กน้อยจนลูกรู้สึกหวาดกลัว โชคดีที่พี่ใหญ่ไปช่วยไว้พอดี ลูกจึงรู้สึกสงบเมื่ออยู่ใกล้พี่ใหญ่เพคะ ซื่อเซียงไหนเลยจะปล่อยให้พี่สาวได้อยู่อย่างสงบดังที่นางหวัง มีมารดาแล้วอย่างไรเล่า นางก็มีประสบการณ์สองชาติเช่นกัน เจ้าสองคนพี่น้องรักกันเพียงนี้พ่อก็ยินดี แต่เกิดอะไรขึ้นเล่าเยี่ยนเอ๋อ ไม่เห็นเจ้าเล่าให้พ่อฟังเลย ซื่อเยี่ยนสะดุ้งเมื่อเผือกร้อนถูกโยนไปทางตน นางตวัดสายตาฟ้องมารดาให้ช่วยเหลือ ซื่อเจี๋ยเสมองเล็กน้อย จากนั้นจึงเบือนหน้าหนี คงคิดว่าไม่เกี่ยวอันใดกับตน อยากไม่เกี่ยวได้หรือ นางไม่ต้องการความเห็นหรอก พวกมันจะต้องถูกลากลงมาร่วมละครฉากนี้ทั้งหมด ซื่อเจี๋ยหนอ ซื่อเจี๋ย เจ้าผู้ซึ่งทำตัวเหมือนตนอยู่วงนอก คิดว่าจะขึ้นจากบ่อโคลนไปได้ง่ายเพียงนั้นเชียวหรือ คงเป็นเรื่องเล็กน้อยของเด็กๆเพคะฝ่าบาท อย่าใส่พระทัยเลย พระชายาซ่งถือโอกาสรินเหล้าใส่เจ๋ของเซี่ยหวาง จากนั้นจึงหันเหความสนใจมาทางตน พลางบีบนวดพระพาหาของพระสวามี ด้วยหวังจะให้เขาเลิกสนใจเรื่องตรงหน้า แต่ซื่อเซียงจะยอมให้เป็นเช่นนั้นได้หรือ เพลง ถ้วยชาดินเผาเขียนลายอินเหลยหลุดร่วงจากมือของเด็กหญิง อารามตกใจ แขนเสื้อนางรั้งขึ้นเล็กน้อย เผยให้เห็นข้อมือขาวที่ถูกบีบจนแดงเถือก ซื่อเซียงไม่ได้ขยับตัวเกินงาม ข้อมือน้อยเผยออกเพียงครู่ก็ถูกคุมกลับไป เพียงหนึ่งถ้วยชา ทุกสายตาล้วนจับจ้องไปบนร่างของนาง จักรพรรดิเผลอกระชากจุ๋ยกลับจากมือของพระชายาซ่ง ทำให้มือที่จับภาชนะหูของพระนางแข็งค้าง จนต้องส่งให้บ่าวรับใช้ในที่สุด ขออภัยเพคะพี่สาม เมื่อครู่เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยจนมือน้องเจ็บ ประคองถ้วยชาไม่ถนัด เซียงเอ๋อไม่ได้ตั้งใจจะทำให้พี่สามต้องบาดเจ็บเลย แม้ชาร้อนจะหกเฉียดมือของซื่อเจี๋ยไปเล็กน้อย แต่ความร้อนก็ยังซึมผ่านผ้าจนเปียกเป็นวง และต่อให้ในใจอีกฝ่ายจะกล่าวโทษหรือสาปแช่งซื่อเซียงเพียงใด ก็ไม่สามารถกล่าวต่อหน้าได้ ซื่อเจี๋ยจึงได้แต่กล้ำกลืนอารมณ์ ก่อนขยับยิ้มอันเปี่ยมไปด้วยไมตรีส่งให้ผู้เป็นน้อง ไม่เป็นไร เจ้าไม่ได้ตั้งใจ ปึ้ง เกิดอันใดขึ้นกับเจ้า เหตุใดข้าจึงไม่รู้ ทุกคนในที่นั้นล้วนสะดุ้ง เมื่อผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินตบบัลลังก์จนสะเทือน สรรพเสียงพลันเงียบกริบ ดวงตาคมกล้าของเซี่ยหวังตวัดไปยังบุตรสาวคนโตในทันที ซื่อเยี่ยน น้องเจ้าเจ็บเพียงนี้เจ้ายังไม่บอกข้าได้หรือ ช่วงเวลาที่ซื่อเซียงหน่วงเอาไว้พลันเกิดผล ไม่ว่าเสี่ยหวางจะครุ่นคิดสิ่งใดเกี่ยวกับบุตรสาวผู้นี้ แต่อย่างไรนางก็เป็นลูกของพระองค์ เมื่อเห็นนางถูกทำร้ายต่อหน้า โดยไร้ตัวผู้กระทำผิด พระองค์จะทนได้หรือ จักรพรรดิจะกล้าเมินเฉยต่อสายเลือดกึ่งหนึ่งของนาง ที่เป็นของพระชายาหลินได้อย่างไร ฝ่าบาท โปรดระงับโทสะด้วยเถิดเพคะ เยี่ยนเอ๋อคงไม่ได้ตั้งใจ เยี่ยนเอ๋อจะละเลยเซียงเอ๋อได้อย่างไรเล่าเพคะ เมื่อแม่ร้อง ลูกก็รับ ซื่อเยี่ยนรีบขยับลุกจากที่นั่งไปคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าพระบิดาทันที เป็นอย่างที่เสด็จแม่กล่าวเพคะ ลูก ลูกไม่ทราบจริงๆว่าน้องห้าได้รับบาดเจ็บ ไม่เช่นนั้นลูกจะต้องรีบทูลเสด็จพ่ออย่างแน่นอน ซื่อเยี่ยนที่ตีหน้าเศร้าหันกลับไปหาซื่อเซียง เหตุใดเจ้าจึงไม่บอกพี่เล่าน้องห้า พี่ย่อมไม่หมางเมินเจ้าอยู่แล้ว ดูสิ เสด็จพ่อเข้าพระทัยพี่ผิดเสียแล้ว ความสามารถในการพลิกลิ้นและร้องงิ้วของสองแม่ลูกคู่นี้ไม่ธรรมดา ไม่แปลกที่จะปีนป่ายได้สูงเพียงนี้ ไม่รู้ว่าผู้ใดถูกโคลนเหล่านี้สาดใส่ไปบ้าง จากเจ้าทุกข์ก็กลายเป็นคนผิดเอาได้ง่ายๆ คราวนี้คมหอกจากนัยเนตรของเซี่ยหวางพุ่งตรงมายังบุตรสาวอีกคนทันที ซื่อเสียง เจ้ากล่าว แม้นามที่เอ่ยเอื้อนจะแปรเปลี่ยน แต่ซื่อเซียงยังคงขยับกายลุกยืนด้วยความสงบ ท่ามกลางสายตาที่จับจ้อง องค์หญิงผู้ไม่ได้รับการอบรมผู้นี้เยื้องย่างเชื่องช้า ดูสง่างาม ต่างกับพี่สาวที่เมื่อครู่เร่งรีบจนแทบคลุกคลาน ตอบเสด็จพ่อ จริงดังที่พี่ใหญ่กล่าว เป็นลูกผิดเองเพคะ ที่บอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้เบาไปจนพี่ใหญ่ไม่ได้ยิน แต่เสด็จพ่อเพคะ พี่ใหญ่รับสั่งกับลูกว่าจะทวงคืนความยุติธรรมให้ลูก ที่ลูกถูกทหารยามหน้าประตูขับไล่ราวกับเดรัจฉาน ถูกพวกเขาจับโยนออกไปราวกับไม่ใช่คน เป็นลูกผิดเองเพคะ ที่ไม่ได้ออกจากตำหนักจนทหารก็จำหน้าไม่ได้ เป็นลูกผิดเองเพคะ ที่เอ่ยนามซื่อเซียงแล้วพวกเขาก็ยังไม่รับฟัง เสด็จพ่อโปรดอย่ามีโทสะกับพี่ใหญ่เลยเพคะ ทั้งหมดล้วนเป็นลูกผิดทั้งสิ้น ลูกไม่ควรจะมาที่นี่ตั้งแต่แรก เป็นลูกเองที่ไม่ควรจะอยู่ที่นี่ เสด็จพ่อรับสั่งให้ลูกกลับตำหนักเถิดเพคะ ลูกยอมรับโทษทัณฑ์ทุกอย่าง ต่อไปลูกจะไม่ออกจากตำหนักอีก นางกำลังเดิมพันกับความรู้สึกของผู้เป็นบิดา ซื่อเซียงจำวันสุดท้ายของบิดาในมือตนได้ บิดาผู้นี้มิใช่ไม่รัก อย่างไรนางก็เป็นลูก ดังนั้นนางจึงไม่ลังเลที่จะใช้เขาให้เป็นประโยชน์ ใต้หล้าล้วนทราบว่าองค์หญิงห้าถูกกระทำสิ่งใดบ้าง ไร้การอบรม ไร้อำนาจ ถูกวางตัวให้เป็นตัวไร้ประโยชน์อยู่ณตำหนักอันห่างไกล ไกลเสียจนทหารยามหน้าประตูยังไม่เหลือบแล ทั้งหมดนี้ใครบ้างไม่รู้ นางเพียงใช้โอกาสนี้เดิมพันกับการทอดทิ้งนางเอาไว้ วางคำพูดลงบนความลำเอียงของผู้ที่ให้กำเนิด มารดาสิ้นใจ บิดายังไม่แยแส เกิดเป็นองค์หญิงที่ชีวิตต่ำต้อยเสียยิ่งกว่าคนธรรมดา ซื่อเยี่ยนกล่าวว่านางได้ แล้วนางจะเล่าเรื่องอีกด้านไม่ได้หรือ องค์หญิงใหญ่เวลานี้ไม่อาจทำความเข้าใจได้ในทันที แต่ซ่งจีไม่ใช่ ดวงตาของพระชายาซ่งตวัดมองลูกเลี้ยงอย่างรวดเร็ว แต่อีกฝ่ายกลับก้มศีรษะต่ำ นางจึงไม่สามารถเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของซื่อเซียง ลูกเลี้ยงผู้นี้ทำให้นางไม่อาจมองข้าม เหตุใดเด็กที่ไร้การแยแสจึงฝีปากคมกริบเพียงนี้ มีผู้ใดอยู่เบื้องหลังหรือ ร่างของพระชายาซ่งพลันสะท้าน เมื่อนึกได้ว่าซื่อเซียงมาที่นี่เพราะผู้ใดร้องขอ นางเหลือบตามองเห็นคุณสกุลหลินที่นั่งสงบชมละครเบื้องหน้า เป็นคุณสกุลซ่งต่างหากที่ร้อนใจจนแทบกระโจนเข้ามา ซื่อเยี่ยนเป็นหลานสาวสุดที่รักซึ่งเป็นความหวังของสกุล จะไม่ให้พวกเขาเดือดร้อนได้หรือ แต่จะทำเช่นนั้นได้อย่างไร นี่คือครอบครัวจักรพรรดิ ดีร้ายอย่างไร คนนอกก็ไม่อาจยุ่ง คำพูดของซื่อเซียงทำให้ซื่อเยี่ยนกลายเป็นคนพูดปดมดเท็จ ดีที่บุตรสาวนางยังไม่ได้ตอบรับคำนั้น ซื่อเยี่ยน เผือกร้อนเด้งกลับมาอยู่ในมือคนสกุลซ่งอีกครั้ง ผู้ถูกเอ่ยนามสะท้าน นางเป็นองค์หญิงใหญ่ที่ไม่มีผู้ใดกล้าแตะต้อง เป็นแก้วตาดวงใจของพระบิดา เหตุใดพระบิดาจึงดุว่านางต่อคนมากมายเพียงนี้เล่า เพราะมันหรือ เพราะซื่อเซียงอย่างนั้นหรือ ซื่อเยี่ยนไม่ทันได้อ้าปาก ซ่งจีก็ขัดขึ้นมาเสียก่อน ฝ่าบาท เยี่ยนเอ๋อกับเซียงเอ๋อยังเล็กนัก อาจสนทนาไม่เข้าใจเล็กน้อย อย่าให้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะเพคะ นานทีครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้า ควรจะเป็นวันที่ดีวันหนึ่ง เสร็จแล้วก็หันไปค้อนใส่ซื่อเซียงอย่างมีจริต โยนความผิดให้ลูกเลี้ยงที่กล้าทำร้ายบุตรสาวตน เจ้าเองก็เช่นกันเซียงเอ๋อ พี่สาวจะไม่ใส่ใจเจ้าได้อย่างไร เรื่องเล็กๆก็ปล่อยผ่านไปเถิด พระบิดาเจ้าเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว อย่าให้เกิดเรื่องระคายพระทัยอีกเลย ต้องกล่าวว่าซื่อเยี่ยนในอนาคตจะเรียนรู้และได้วิชาพลิกลิ้นมาจากซ่งจีผู้นี้ ไม่เพียงแต่ย้ำว่าซื่อเซียงไร้การศึกษา พูดจาไม่รู้ความ ยังว่านางเอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาให้ระคายหูบิดาอีก ท่าทางหรือก็เกาะเกี่ยวอย่างแนบเนียนราวกับกลัวว่าจะไม่มีผู้ใดรู้ว่าสองสามีภรรยาเขานอนคุยกัน ส่วนนางแค่เด็กตัวเล็กๆที่อยู่วงนอกเท่านั้น ถึงซ่งจีจะเป็นผู้ใหญ่แล้วอย่างไรเล่า ซื่อเยี่ยนก็ยังเป็นแค่เด็กอายุสิบห้าเท่านั้น ละครฉากนี้ผู้ใหญ่สอดเข้ามายุ่งไม่ได้มากนักหรอก และตัวละครหลักที่นำแสดงก็ไม่ใช่ซ่งจีด้วย แต่เป็นซื่อเยี่ยน เสด็จแม่รองกล่าวหนักไปเพคะ เซียงเอ๋ออาภัพ มารดาตายจาก พี่ชายรองก็ออกจากวังไปเข้ากองทัพตั้งแต่เซียงเอ๋อยังเล็กนัก คำว่าครอบครัวนี้ เซียงเอ๋อไม่อาจรับ ใบหน้าของซ่งจีมืดครึ้มทันทีที่ซื่อเซียงสะกิดรอยแผลในใจของเซี่ยหวาง ทั้งยังเน้นย้ำตำแหน่งที่แท้จริง ว่านางคือชายารอง ตำแหน่งชายาเอกเป็นของหลินจูเท่านั้น ปีนป่ายบนเตียงแล้วอย่างไรเล่า ไม่มีคนเป็นผู้ใดเอาชนะคนตายไปแล้วได้ แต่กรที่ตกค้างอยู่ในใจของพระบิดานั้น ซื่อเซียงทราบดี จะกี่สิบหนาวผ่านไปพระบิดาก็ยังคงคะนึงถึงเพียงมารดานางเท่านั้น เสด็จพ่อเพคะ เซียงเอ๋อไม่ได้ต้องการให้พระองค์ไม่สบายพระทัยแต่อย่างใด แต่คนของซังโหได้เฝ้าทหารที่ล่วงเกินลูกเหล่านั้นอยู่ ลูกรับปากซังโหแล้วว่าจะแจ้งแก่เสด็จพ่อให้จัดการเมื่อได้พบพระองค์เพคะ จักรพรรดิตรัสแล้วไม่คืนคำฉันใด ลูกเองถึงแม้ไม่ได้ร่ำเรียนมากมาย แต่ก็ทราบว่าเชื้อพระวงศ์ย่อมมิอาจตระบัดสัตย์เช่นกันเพคะ ความรู้สึกของพระชายาซ่งราวกับตกจากที่สูง หากเมื่อครู่ซื่อเซียงตบหน้านาง คราวนี้ก็กำลังขยี้ให้แหลก นางตวัดสายตามองบุตรสาวที่ตัวสั่นอยู่เบื้องหน้า ซื่อเยี่ยนหลบตาแทบจะทันที นางทราบว่าบุตรสาวมีใจให้กับซางหยางเจี่ย แม้เคยบอกว่าตนไม่สนับสนุน แต่ซื่อเยี่ยนก็หาได้รับฟังไม่ ซางขงเจี๋ยภาษีดีกว่านัก เพราะครอบครัวสามารถเป็นฐานให้มั่นคง ตรงข้ามกับซางหยางเจี๋ยผู้เหลือแต่ตัว มีตำแหน่งโหแล้วอย่างไรเล่า หากมีอันเป็นไปก่อนจะขึ้นรับฐานะได้ก็ไร้ประโยชน์ นางเพิ่งทราบว่าแท้จริงแล้ว ซื่อเยี่ยนไม่ได้จะออกไปหาซื่อเซียงแต่อย่างใด ทว่าเรื่องนี้เปิดเผยได้หรือ บุตรสาวนางจะกลายเป็นหญิงใจง่ายที่ตั้งใจวิ่งตามบุรุษไปในทันที แต่ซ่งจีผู้อยู่ในห้วงคิดหรือจะสู้ความร้อนรนของบุตรสาวได้ ซื่อเยี่ยนที่เห็นเผือกร้อนหล่นลงตรงหน้า เมื่อมารดาไม่กล่าวสิ่งใดสักที จึงกระวนกระวายแทบคลั่ง องค์หญิงใหญ่ผู้เรียกลมเรียกฝนได้ไม่เคยผิดหวัง ครั้งนี้ก็เช่นกัน นางจะต้องชนะ เสด็จพ่อ เป็นน้องห้าให้ร้ายลูก ลูกไม่ได้ทำเพคะ ลูกไม่ได้โกหกพระองค์นะเพคะ เสด็จแม่ช่วยลูกด้วย ท่านต้องช่วยลูกนะเพคะ ลูกไม่อยากถูกลงทัณฑ์ หากเมื่อครู่ซื่อเซียงเหยียบซ้ำบนร่างของซ่งจี คราวนี้ซื่อเยี่ยนก็ฉุดร่างของมารดาให้ทรุดลงไปอีก อาการขององค์หญิงใหญ่ทำให้ใครก็ตามที่ได้ฟัง ทราบทันทีว่าผู้ใดกันแน่ที่โป้ปด ทั้งยังขุดหลุมฝังตัวเองพร้อมกับชื่อเสียงองค์หญิงใหญ่ผู้ไล่ตามบุรุษไปพร้อมกัน แม้หลายคนจะทราบว่าซื่อเยี่ยนมีบุรุษอุ่นเตียง ทว่าการวิ่งไล่ตามบุรุษจากตระกูลโหนั้นตรงกันข้าม บุรุษชาวเซี่ยชมชอบหญิงแกร่ง พวกเขาพอใจที่จะเกี้ยวพาพวกนาง มิใช่ให้พวกนางมาวิ่งไล่ตาม สตรีทั้งหลายแม้ชมชอบคุณชายจวนใดก็ยังต้องเก็บงำ ไม่อาจแสดงออกจนเกินงามได้ เว้นแต่สตรีผู้นั้นจะเกิดแต่สกุลซึ่งสตรีเป็นใหญ่จึงจะแตกต่าง แต่ซื่อเยี่ยนเป็นสตรีสกุลซื่อ ซึ่งสืบเชื้อสายทางฝั่งบุรุษ ดังนั้นย่อมไม่เข้าข่ายยกเว้น หากเสด็จพ่อไม่เชื่อสามารถส่งคนไปดูได้เพคะ ถ้าไม่พบเซียงเอ๋อก็ขอยอมรับโทษทัณฑ์แต่โดยดี แต่เซียงเอ๋อไม่อาจรับคำกล่าวหาของพี่ใหญ่ได้เพคะ พี่ใหญ่ใส่ใจเซียงเอ๋อเสมอ มักส่งอาภรณ์สวยงามและเครื่องใช้ดีๆมาให้เซียงเอ๋อ แล้วเซียงเอ๋อจะให้ร้ายพี่ใหญ่ได้อย่างไรเล่า ซื่อเยี่ยนหน้าซีด นางทราบดีว่าของที่ส่งไปให้ซื่อเซียงเป็นอย่างไร หากพระบิดาให้คนสอบสวนเรื่องนี้ นางล้วนหนีไม่พ้นความผิด เด็กสาวคุกเข่าลงหน้ามารดาตน อ้อนวอนให้ช่วยเหลือ ซ่งจีในตอนนี้อยากจะจับบุตรสาวมามัดปากนัก อาจเพราะนางเลี้ยงมาสบายมากเกินไป ทั้งไม่เคยมีใครสั่นคลอนฐานะองค์หญิงมานานจึงลืมตัว ซื่อเยี่ยนเคยอยากได้สิ่งใดก็ย่อมได้ อยากรังแกผู้ใดล้วนไม่มีใครรอด แต่ไม่ใช่กับซื่อเซียง นางทราบดีว่าเซี่ยวหวางยังมีหลินจูอยู่เต็มหัวใจ และที่จงใจวางซื่อเซียงออกห่างเพียงนั้น ก็เพื่อมิให้มีผู้ใดยุ่งเกี่ยว ทหารที่คุมตำหนักหมิงเย่ล้วนเป็นคนของจักรพรรดิ ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจยื่นมือเข้าไปข้องเกี่ยวได้ รังแกซื่อเซียงก็เหมือนรังแกหลินจู เซี่ยวหวางจะไม่ใจอ่อนได้หรือ ฝ่าบาทเพคะ ซางหยางเจี่ย เล่าเหตุการณ์ที่เจ้าเห็นให้เราฟัง แม้อยากจะช่วยบุตรสาวเพียงใด แต่ซ่งจีก็ไม่อาจรั้งสวามีได้ ความลำเอียงของจักรพรรดิผู้นี้เด่นชัดมานานแล้ว แม้อีกฝ่ายไม่ค่อยแสดงออก คราวนี้คงรู้สึกอยุติธรรมต่อบุตรสาววัยแปดหนาวมาก ยิ่งซื่อเซียงเงียบมากเท่าไร ก็ยิ่งทำให้หัวใจของผู้ยิ่งใหญ่สั่นคลอน ตรงข้ามกับซื่อเยี่ยนที่ยิ่งร้อนรนเพียงไร ก็ยิ่งนำพาตัวเองไปสู่จุดจบ ต่อจากนี้นางคงต้องสั่งสอนบุตรสาวให้มากขึ้น ตื้นเขินเพียงนี้จะยืนหยัดอยู่ได้อย่างไร พระชายาซ่งเหลือบมองไปยังร่างของลูกเลี้ยงที่ยังคงนิ่งสนิท อีกฝ่ายราวกับรู้ว่าถูกจ้องจึงเงยหน้าขึ้นมาสบตา พริบตาที่ดวงตาสองคู่สบกัน ซ่งจีพลันรู้สึกราวกับกำลังมองอสรพิษซึ่งซุ่มเตรียมฉกกัด เด็กคนนี้มิอาจปล่อยให้เติบใหญ่ได้ นางเลื่อนสายตาไปหาบิดาที่มองอยู่แล้ว อีกฝ่ายพยักหน้าเล็กน้อย ไม่นานบ่าวข้างกายจึงลุกออกไป ซื่อเซียง จะโทษก็โทษฟ้าเถิด ที่ลิขิตให้เจ้าขวางทางลูกข้า ขวากหนามที่ขวางกั้นลูกของนาง นางจะกำจัดให้สิ้น ถ้าหากชื่นชอบนิยายเสียงเรื่องนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง FengSha Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ